โอเคครับผมมาต่อ อี พี สองแล้ว มาต่อ อี พี สอง แล้วผมก็กิน เอ้ากินชิ้นเดียว กินชิ้นเดียวโอเค Today outside are you hand this way no the ขึ้นไปตรงขอบ ทำไมเพื่อนต้องไปตรงขอบอ่ะ เพื่อนก็คือเราจะมา เพื่อนมา กลางคืนเราจะมา เพื่อนกลางคืนเราจะมาเร็ว เดี๋ยวก็โดนดัก เดี๋ยวก็โดน มาเร็วๆเพื่อนมาเร็วๆมาแล้ว อยู่ข้างหลังเหรอนี่ไง มันอยู่นี่ นู่นอ๋อ นั่น ไม่เราไม่กลัวเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอามากี่ถังกันทุกคน วาด แล้วไม่มีไม่แล้วไม่มีเท้ากระต่ายด้วย โอ้โหโชคร้ายจัด โอ้ อืม เอาชีวิตรอดสามสิบวัน กว่าผมจะตาย กว่าผมจะตายก่อน ที่ห้าแล้วสิบ ฮะวันที่ห้าสิบคืออะไร จะแกงก็มาสิ จะดูกินแท้เจี๊ยบเจี๊ยบมันมีอะไรได้ ตัง นี่ค่ะจะเจอเท้ากระต่าย วันนี้ ไม่มีเท้ากระต่าย กันเท้ากระต่าย ไม่งั้นเท้ากระต่าย เก็บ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 โอเค กันเท้ากระต่าย ลุงก็มาเร็วๆสิลุง ลุงยังไม่มาเลยอ่ะ ลุงยังไม่มาเลยอ่ะ ลุงลุงมาเถอะ เปลี่ยนไหม ทำไงดีอะ ยังไม่ได้คราฟอะไรเลยอะทุกคน ยังไม่ได้คราฟอะไรเลย โอ้โห ยังไม่ได้คราฟอะไรเลย โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะสร้างอะไรวางแผนก่อน โอ้ ต้องไปตัดไม้ yes ฉันต้องไปตัดไม้ อึบอึบ เอ้ย โอเค แล้วมีอะไรให้ผมมอง ไม่มีอะไร งั้นผม ขอไปดูอะไรก่อน ผมรู้วิธี ผมขอไปอยู่ตรงนู้น ไปอยู่ตรงนู้น คนจะกินพริก ผมจะเอาพริก ไป นะครับ ผมจะเอาพริกไป สี่และห้า มันมีก็งั้น งั้นไปอ่ะ แล้วเพื่อนไปไหนเนี่ย ดูสิ อืม เจอเพชร อะไร เอ๊ะ ตรงนั้นอะไรอ่ะ มีอะไร เฮ้ย สังกะสี แล้วมีอะไรเนี่ย เฮ้ย วันพอดีเลย พอดีเลย เสียงอะไรอะทุกคน เรียบร้อย กลางคืนแล้ว อุ๊ย แล้วชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว โอ้ เร็ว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  ยังไม่มีอะไรดีดิ โอเคผมผ่านมาได้ โอเค ผมสะเอ้ย ภาษาเฮ้ย go มานี่มา จะนานเกิน โอ้โหโคตรนาน โอ้โคตรนาน อืม เงี้ยลูก เดี๋ยวที่มี เกาะ เราไม่มีชุดเกาะผมจะทำอะไรได้ กิน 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 โอเค โอเคโอเคโอเค อยู่ โอเค วันที่แปดและที่เก้า สิบ วันที่สิบ เก้า เก้า ตอนนั้นวันที่เจ็ดนี่น่ะ ที่เจ็ด ตอนนั้นวันที่เจ็ด อืม หนูผมจะกินทุกอย่าง เฮ้เต็มละอิ่มละผมอิ่มละ ตัวพริก อีกแล้วตัวพริกอีกแล้ว มา มา ผมได้รับอันนี้แล้วทุกคน ผมได้รับอันนี้แล้ว โอเคมีอาวุธพร้อมแต่ผมยัง ต้องการนี่เหรอ อืม ไปต่อ อี พี สามนะครับ ไปต่อ อี พี สามเลย